สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในรูปแบบของ conference นะครับ สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ยังโควิดอยู่
อ่า
ยังพบปะกันไม่ได้นะ เราก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะ กลัวจะลืมกันไป เพราะว่าล่าสุดนี้ก็น่าจะ2สัปดาห์ได้แล้วที่ไม่ได้ถ่ายให้ชมกันนะครับ วันนี้นะก็จะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องเครื่องยนต์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะในช่องเราเนี่ยก็คือเครื่องยนต์ 2ZZ นั่นเองนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญของเราเนี่ยอย่าว่าแขกรับเชิญเลยไอ้3คนที่เหลือในห้องเนี่ยมันใช้ 2ZZ ทั้งนั้นก็เลยเชิญแขกอีก2คนนะครับมาออกรายการนะครับ เป็น tuner แล้วก็เป็นผู้ใช้นะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อทิวครับ จูนกล่องเพิ่มซีของแซดครับ
โอเคอันต่อไปครับต่อไปเป็นผู้ใช้ 2ZZ นะครับอันนี้ขับอย่างเดียวนะครับขับอย่างเดียว
ครับสวัสดีครับนันนะครับใช้2 Z ไหมครับคนจูนก็อยู่นี่ครับอยู่ข้างล่าง
แปลว่าทิวจูนให้นันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่คือ
Okay.
รถผมนี่คือเขาจูนหมดเลยนั่งจิ้มจิ้มกันจนได้มาตามที่ต้องการครับ
โอเค เรื่องแรกเลยผมสงสัยก่อนเลย3คนนี้นี่ใครวาง 2ZZ คนแรกครับใครเป็นคนนำเข้ามาครับ
กูคนสุดท้ายแน่นอน
น่าจะเป็นผมฮะน่าจะประมาณ5-6 ปีที่แล้วครับครับก็ใช้
แล้วของนันนี่กี่ปีแล้ว
ผมประมาณปี59 59 60ประมาณนะพี่ก็3-4 ปี
โอเคงั้นแปลว่าคนแรกที่พาเข้าแก๊งมาก็เป็นทิวนะครับพา 2ZZ เข้าแก๊งมา
Okay.
ใช่ครับ มันก็เริ่มจากตอนที่ว่าผมเครื่องเดิม1 Z เกียร์ออโต้ผมก็ไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed เสร็จของฝาดำเสร็จปุ๊บเราก็ไปเซ็ตโบจนเครื่องมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วก็ยกไปขายแท็กซี่เลยครับแล้วเราก็เอา2 Z ยกแพมาวางใส่ครับ
Okay.
ขายแท็กซี่นี่พี่หนึ่งปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมที่หนึ่งครับ
โอเคโอเค
ตอนนั้นทิวมีแบบให้ลอกการบ้านยังว่ามีคนเคยวาง 2ZZ แล้วจบหรือว่าทิวอยากลองทำเองเลยตอนนั้น
จริงๆตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอู่พิธรเนาะเขาก็รับวางเนาะแต่ว่าตอนนั้น budget เรายังไม่สูงมากบวกกับเราอ่ะมีเชียงกงที่เราสนิทกันนะครับก็ได้ของมาสวยๆยกแพมาตอนนั้น52,000 บาทถือว่าได้มาค่อนข้างครบฮะทุกๆอย่างเลยตอนนั้นจังหวะไม่ได้รีบอะไรก็เลยเอามาวางกับอู่ที่สนิทกันครับช่วยกันวางฮะตอนนั้นก็พอทราบแล้วว่าอย่างเช่นจุดอ่อนของมันก็พวกปั๊มน้ำมันเครื่องเราก็ไล่เปลี่ยนเลยฮะปั๊มน้ำมันเครื่องซีลต่างๆ
ครับผมแตกไปแล้ว
Okay.
นี่คือ 2ZZ รุ่นบุกเบิกนะครับรุ่นต่อไปก็เป็นรุ่นผู้ใช้นะครับน้องนันนะครับอันนั้นน้องนันเล่าหน่อยว่าคุณไปรู้จัก 2ZZ ได้ไงแล้วทำไมถึงเป็น 2ZZ ครับ
แรกๆอ่ะเป็นเครื่องเดิมมาก่อนเลยแล้วคืออยากให้มันแรงขึ้นนั่นแหละตอนนั้นมีแก๊สอยู่ด้วยก็ไปดูคือถ้าจะทำไงให้มันแรงขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ไปกล่องไฟสักพักก็รู้แล้วว่าแก๊สกับความแรงมันไปด้วยกันไม่ได้ก็เอาออกแล้วก็เป็นน้ำมันพอเป็นน้ำมันเสร็จเนี่ยคือผมมองแล้วว่ามันก็คงไปได้แค่นี้ตอนนั้นก็เริ่มรู้จักพี่ทิวแหละรู้สึกว่าเซตโบไปก็ไม่น่ารอดเครื่องก็น่าจะพังเหมือนกันก็เลยคิดว่าวางเครื่องใหม่มันก็น่าจะดีกว่าบวกกับว่าตอนนั้นคิดว่าเครื่องเก่าอ่ะเริ่มแก่แล้ววิ่งมาประมาณ3 จะ 4 แสนโลแล้วไม่เคย overhaul ไม่เคยทำอะไรเลยนะพี่ก็เลยคิดว่าเอ้ยวางเครื่องใหม่มันเลยแล้วกันเริ่มจากตรงนั้นว่าอยากแรงขึ้นแค่นั้นเอง
โอเคก็แปลว่าดูแล้วคนในยุคแรกๆน่าจะเหมือนยังเป็นลองผิดลองถูกนะแล้วก็ยังแบบ ไม่ได้มีอู่สำเร็จรูปที่แบบว่าเข้าอู่นี้ปุ้งจบเลยอะไรอย่างนี้น่าจะยังเป็นลองทำกันเอง
ไม่มีตังค์เข้าพี่ทอน
นี่ก็เป็น story นะครับของ 2ZZ ทั้ง2คนนะครับก็เดี๋ยวลองมาฟังตากล้องบ้างเอาของ 2ZZ คุณบ้างเอา
ตอนนั้นเหมือนจะเปลี่ยนรถจำได้ว่าเกตอิมพอแดงสีย่นอ่ะ
<laughs>
<laughs> เออ
โดนย้อมแมวนะครับโดนหลอกนะครับมันชอบหลอกขายของผมเนี่ยมันต้องโดนหลอกขายของคืนเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เคยหลอกขายของเพื่อนเลยเอาแต่ของดีมาให้เพื่อนด้วย
อ๋อ โอเค
Okay.
อะไรหลายๆอย่างเลยทำให้ไม่ได้ซื้อนะครับก็เลยคิดว่าไหนๆก็จะต้องไปต่อกับคันเดิมอะไรเงี้ยก็ขอสร้างมูลค่าเพิ่มหาอะไรให้มันหน่อยตอนแรกก็ดูเทอร์โบไว้เหมือนกันแต่ว่าจากประสบการณ์คนข้างๆคนรอบตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะจบแล้วก็มันมีสิ่งที่ต้องดูแลเยอะบางคนก็บอกว่ามันไม่จุกจิกนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ต้องดูแลเยอะกว่า NA เลยตัดสินใจมาลองหาข้อมูล 2ZZ ดูก็เลยเอาวะน่าจบได้เห็นคนเริ่มวางในยาริสกันแล้วตอนนั้นแล้วก็น้ำหนักที่แบบมันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเครื่องเดิมมาก balance รถมันก็ไม่เสียก็เลยคิดว่าเอาวะจบตัวนี้แหละก็เลยไปอู่เลยคุยกับอู่ปุ๊บวันรุ่งขึ้นเอาไปเลยแล้วโทรบอกเกตกูไปวาง 2ZZ แล้วนะช็อกโลกเลยฮะ
นี่คือเป็นผู้ใช้ยุคหลังแล้วน่ากี่ปีนะเปล่า2ปี3ปีได้ไหม
4 ปีมั้งปี 2017 อ่ะ
เท่าที่สังเกตแล้วก็คือลองชั่งกันแล้วเนี่ยคนที่คิดที่จะไม่ไปเทอร์โบของสาย Toyota เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจบกับเครื่อง 2ZZ ทั้งหมดนะครับมันต้องมีดีอะไรแหละคนถึงหันมาทางเดียวกันหมดเลย NA นี่คือหันหา 2ZZ ทั้งหมดในมุมมองของ tuner นะในมุมมอง tuner ก่อนข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงครับแล้วมันพิเศษกว่าเครื่องตัวอื่นยังไง
มันเป็นเครื่องที่ราคาเนี่ยถือว่าโอเคนะยอมรับได้ก็คือถูกกว่าเคยี่เป็นเท่าๆอะครับแล้วก็ต่อยอดได้ใส่กล่องพ่วงเอยกล่อง
Okay.
standalone เอยอะไรเงี้ยมันก็ไปได้ถึง200ม้าไม่ยากก็เลยเป็นเครื่องตัวหนึ่งที่ถือว่าน่าเล่นแล้วมันก็ค่อนข้างทนด้วย 2ZZ ผมพูดเลยผมว่าทนเครื่องเดิมๆเนี่ยผมเห็นเขาทำกัน300ม้า400ม้าก็ยังไม่พังก็ประมาณนี้ครับ
แล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยจูนยากไหมครับเวลาจูนเนี่ยจะต้องพยายามทำให้มันออกมาในรูปแบบไหนเครื่องมันถึงจะดีแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบว่าดีกว่ารุ่นอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดว่าเราใส่กล่องพ่วงเนี่ยเพื่อที่หวังที่เราจะปรับแต่งองศาไฟจุดระเบิดกับน้ำมันแค่เท่านั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าจูนง่ายไม่ยากแต่ถ้าเกิดว่าเราขยับตำแหน่งของลิฟท์ที่ยกเนี่ยอย่างเช่นเดิมๆโรงงานมันมา 6,200 เราอยากจะขยับมา 5,600 5,800 เนี่ยถือว่ายากเลยนะเราขยับลงมาเนี่ยหลายๆอย่างมันต้อง match header ท่อไอดีขนาดท่อไอเสียท่อไอเสียอะไรพวกเนี้ยมันสัมพันธ์กันหมดเลยถึงจุดที่มัน match ปุ๊บเราก็ต้องมานั่งไล่เกลี่ยตัว VVTi จนมัน smooth อะครับ
โอเคก็แปลว่าเครื่อง L เนี่ย character ก็คือจะมี cam องศาสูงที่เหมือน VTEC ฝั่ง Toyota เองเนี่ยเขาจะจูนพยายามเอา L มันลงมาเพื่อเปิดในรอบต่ำๆใช่ไหม
ใช่ครับให้มันต่อเกียร์เวลาเราต่อเกียร์เนี้ยจาก1ไป2จาก2ไป3เนี่ยให้มันยังอยู่ ในช่วงที่ลิฟต์มันยังสูงอยู่ช่วงที่ L มันยกอยู่อะครับถ้าเกิดว่าเดิมๆมาอย่างเงี้ยเกียร์1ปั๊บเกียร์2ปุ๊บมันตกเลยพักหนึ่งอะมันถึงจะพุ่งไปต่อครับ
งั้นเดี๋ยวลองไปทางผู้ใช้นะครับคือคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นนักขับมือดีนะครับแห่งกรุงศรีเลยนะครับดึกๆจะเจอเขาได้แถวทางด่วนครับบ้านช่องไม่กลับนะครับ บ้านช่องไม่ยอมกลับนะครับดึกๆเนี่ยจะไปเจอเขาได้แต่ทางด่วนเลย
ชอบไปคนเดียวด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคในสายตาของผู้ขับอย่างคุณอย่างเงี้ยของ
อืม
ZZ เองเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงครับแล้วก็ character เป็นยังไงถึงคิดว่าตัวนี้แหละเราเลือกตัวนี้แหละ
จะบอกว่าหลวมตัวมา2 Z แล้วอะพี่เพราะว่ามีพี่ที่รู้จักใช้แล้วมันยังไปต่อได้ในความคิดผมตอนนั้นนะ แล้วก็คิดว่าการโดดมาจากเครื่องเดิมมาเครื่องเนี้ยมันก็ไม่ได้แรงจนถึงขนาดว่าผมอาจจะเอาไม่อยู่ก็อย่างนี้ก็สนุกดีนะเสียงมันเพราะดียังคิดว่าน่าใช้กับมันอยู่ยังคิดว่าไปเทอร์โบอีกมันก็ได้เพราะว่าเทียบด้วยตัว
Okay.
component ต่างๆของในเครื่องอย่างเงี้ยมันไปได้แต่มันอาจจะไม่ได้ไปได้แบบเหมือนรถเทอร์โบแบบ100%จริงๆมาจากโรงงานอะไรเงี้ยเทียบกับที่หลายคนเขาลองทำดูแล้วอ่ะมันก็ให้มาในระดับที่น่าพอใจมันทำให้น่าเล่นตรงที่ว่ามันไปต่อได้ในระดับที่ไม่ต้องสูญเงินเยอะมาก
ข้อเสียมีไหมคือคนที่คิดจะเล่น 2ZZ เนี่ยจะได้ระวังไอ้สิ่งที่คุณบอกว่ามันคือข้อเสียนี่แหละเขาจะได้ไปชั่งเอ้ยจะเอาดีไม่ดีเนี่ยคุณลองพูดข้อเสียของมันหน่อย
อย่างแรกที่ผมเจอคือปั๊มน้ำมันเครื่องแตกโดยไม่มีสาเหตุอะไรเลยนะผมไม่เคยเชนว่าวผมไม่เคยสับเกินอยู่ดีมันแตกพกขึ้นมาเลยผมหาสาเหตุไม่เจอด้วยตอนนั้นก็เรื่องหนึ่งผมเคยเจอแคมฝั่ง ID สึกอันนั้นก็อันหนึ่ง
แคมองศาสูงใช่ไหมเป็นแคมองศาสูงเวลาใช้หนักๆมันจะเริ่มต่ำลง
ใช่แคมองศาสูงใช่ใช่ แล้วก็ต่อไปก็คือเจอปัญหาเพลาขาด
ไม่เกี่ยวกับเครื่องครับอันนี้ผมบอกเลยว่าคุณเอามาพูดใน topic ของ 2ZZ ไม่ได้ครับ
<laughs>
เกี่ยวกับคนขับ
เฮ้ยมัน
แล้วก็เท่าที่ผมฟังนะ
<laughs>
น่าจะเป็นเรื่อง character ของผู้ใช้เครื่องยนต์อย่างหนักหน่วงซะส่วนใหญ่ไอ้สิ่งที่คุณพูดเนี่ย
เชื่อดีมันต้องมีคนใช้เหมือนผมมันต้องมีคนใช้เหมือนผมบ้างแหละบนโลกเนี้ย
ไอ้ปั๊มไม่รู้ แต่ไอ้แคมสึกเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณใช้ L มันยกเยอะเกินในสิ่งที่คนปกติเขาควรจะยกเช่นปกติเขายกกันวันหนึ่ง5รอบของคุณยกวันหนึ่งอาจจะ20รอบมันเลยไปไวอ่ะเป็นอย่างนั้น
ไม่มีไม่มีไม่เกี่ยวเชื่อผมดิ
เหรอ
ว่ามันต้องมีคนใช้เหมือนผมแน่นอนต่อให้ไม่มีคนใช้เหมือนผมนะคือมันเป็นสิ่งที่โรงงานเขาออกแบบมามันไม่ได้บอกนี่ว่าวันหนึ่งห้ามเอลยกเกิน5 ครั้งอ่ะถูกป่ะ
Okay.
อ่ะถูกเพราะฉะนั้นไม่ผิด
มึงตีนหนักไอ้นั้นแค่นั้นแหละมึงตีนหนัก
ก็ได้ก็นับอย่างนั้นก็ได้
เออ
แล้วก็มีหวีคลัตช์หักก็มี
อืม
หวีคลัตช์เนี่ยที่คนอื่นๆใช้กันไม่เป็นไรอ่ะผมหักไปแล้วประมาณ2
อืม
อันแต่ไม่บอกยี่ห้อไม่บอกอะไรนะผ้าคลัตช์แตกก็มีสปริงตัวหนอนในคลัตช์แตกออกมาก็มีพี่นอกนั้นถ้าเป็นตัวเครื่องอย่างเดียวนะไม่มีอะไรทนระวังปั๊มน้ำมันอย่างเดียวที่เหลือคือรอบๆ
อืม มันก็แทบจะพังหมดแล้วแหละมึงขับแบบนั้นกูดูแล้วมันจะพังหมดตัวแล้วนั่นเลย
ไม่พังคนอื่นขับเขาก็ไม่พังกันก็โหดพอๆกันแหละเนี่ยพี่เต๋าเนี่ยคน
อืม โอเค
โอ้โหไม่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 อย่ากูไปเทียบกับมึงนะ
ก็ ผมจะสรุปนะครับมี4เรื่องนะครับที่น้องนันพูดเมื่อกี้นะครับเรื่องแรกเลยก็คือเป็นเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องเรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องแคมองศาสูงหรือว่าไอแคม L นั่นแหละ L ยกสึกหรอตามระยะเวลาเรื่อง3เป็นเรื่องเพลาอันนี้ถ้าคนออกเกียร์1เกียร์2บ่อยๆก็น่าจะไปไวหน่อยนะครับอย่างพี่เต๋าเราเองนะครับไปกาญจนบุรีนะครับไฟแดงนะครับไฟเหลืองไฟเขียวออกเอียดเรียบร้อยครับเลี้ยวซ้ายข้างทางนะครับเพลาขาดเกียร์แตกอะไรไม่รู้นะรอบนั้น
สายเกียร์ขาด
นะครับอะไรนะสายเกียร์อ๋อสายเกียร์โอเคแล้วก็เรื่อง4เป็นเรื่องเกียร์ลูกปืนอะไรของน้องนันเมื่อกี้นะครับก็4เรื่องนะที่น้องนันเคยเจอประสบปัญหามาของทิวว่าของทิวเจอบ้างไหม
เออสายเกียร์ขาด
ไม่มีนะไม่มีอะไรพังเลยนะจะมีอยู่รอบหนึ่งอ่ะรอบนั้นสายเกียร์ขาดเลยต้อง
สายเกียร์2เสียงนะครับสายเกียร์2เสียงนะครับ
ก็เลยต้องเกียร์สามกลับบ้านเลยฮะจากเชียงรากกลับบ้าน
คุณไปทำอะไรเชียงรากครับ
ไปหาเพื่อนแถวธรรมศาสตร์
เอาไป
อ๋อหาเพื่อนในธรรมศาสตร์ครับ
เออ
ใช่
ใช่ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเป็นฝั่ง Toyota เองเนี่ยคิดว่าเทียบรุ่นเนี่ยกับ Honda เนี่ยคิดว่าสูสีกับตัวไหนครับ
ผมว่าก็สูสีกับ Civic นะ FC FK แต่ว่ามันก็เป็นเทอร์โบแล้วก็พูดยาก
งั้นถ้าเป็น NA เหมือนกันถ้าเทียบกับฝั่ง Honda ก็เทียบกับ K20 ได้ไหมหรือว่าเป็นพวก B18
อ่ะผมเทียบจาก CC แล้วกันนะผมว่า B18
อย่างเงี้ยของเดิม B18 มันมาประมาณเท่าไหร่ทิวและของ 2ZZ เดิมๆมันมากี่ม้า
B18 ผมไม่แน่ใจเลยอะของเขามาเท่าไหร่นะ180ป่ะ
น่าจะประมาณใกล้ๆกันเพราะมี 18หลายตัว
พอ
โอเคก็ประมาณนี้นะถ้าเทียบกับเจ้าพ่อของ NA ก็คือ Honda นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าเรื่องแบบว่า ของแต่งหรือเรื่องประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยสู้ Honda ไม่ได้แน่นอนแล้วก็ฝั่ง Toyota เองผมดูแล้วเนี่ยนักขับก็ไม่ค่อยจะไปทะเลาะกับชาวบ้านชาวช่องด้วยนะครับไม่ค่อยหาประเด็นเข้าเท่าไหร่เลยไม่เคยเจอนะครับไม่ค่อยมีประเด็นกับใคร
อืม
อ้าวเด็กเด็กไลน์มาเด็กไลน์มา
เออถามต่อไม่ได้เลยถามต่อไม่ได้
เด็กที่ไหนเล่า
เด็ก
เลย
จอมันกระตุก
ไลน์มาไอ้เหี้ยบอกแวกแล้วเมื่อกี้
จอมันกระตุกจอมันกระตุก
จ้าจ้าจ้า
โอเคแล้วของทิวตอนนี้คิดจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องตัวอื่นบ้างไหม
อืมก็ถ้าเกิดว่าเป็นรถใช้งานจริงๆทุกวันนี้ผมก็ใช้แคมรี่นะก็ใช้แคมรี่ก็เป็นรถ Toyota เหมือนกันแหละแล้วรถ Altis ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างส่วนใหญ่ก็จะสัปดาห์หนึ่งก็ใช้ครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเพราะว่าอยากขับไปปั๊มก็ไปไม่ได้ด้วยอืมครับแต่ก็ยังยืนยันนะว่าน่าจะเล่นเป็นบล็อกนี้ต่อไปครับเพราะว่ายังมีคนเล่นอยู่เยอะแล้วก็จริงๆอะไรก็หาง่ายครับแล้วก็หาที่ปรึกษาได้ง่ายมีคนที่
Okay.
อ๋อ
เขาทำส่งทำไส้อะไรเราไปคุยกับเขาเราไปขอข้อมูลขอความรู้เขาเขาก็ก็ไม่ยากครับ
ผมเห็นตอนนี้เหมือนคุณกำลังจะศึกษาที่คุณกำลังทำคอยอยู่เนี่ยคุณเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อครับตอนนั้นผมไปเรียนอังกฤษครับ
คณิตเรียนหรือเปล่าครับเรียนอังกฤษนี่คณิตคุณเรียนด้วยหรือเปล่าครับ
อะไร อืมไปเรียนที่อังกฤษไปเรียนที่อังกฤษ แต่ก็เรียนคณิต
อ๋อไปเรียนที่อังกฤษครับอ๋อโอเคขอโทษ
ใช่อืมแล้ว เราก็คันไงเราก็ซื้อของที่คิดว่ามันหายากหรือซื้อของที่คิดว่าที่ไทยมันหามันไม่ค่อยมีอ่ะมาเก็บไว้แล้วก็ซื้อคอยมาหลายสิบตัวเลย ส่งกลับมาไทยเรื่อยๆสุดท้ายมาปุ๊บไม่นานแป๊บเดียวขายหมด อาการของคอยสองแซนเนี่ยที่เราเห็นมันเสียกันบ่อยๆเนี่ยก็รอบเดินเบาสั่นเดินสะดุดบ้าง เดินสามสูบบ้าง หรือแม้แต่บางอันเนี่ยเวลามันพังเนี่ยเราดึงขึ้นมาเราจะเห็นเลยนะว่ามันร้าวเป็นเส้นๆตอนนี้มือสองเนี่ยแต่ก่อนผมขายชุดหนึ่ง3,000กว่าบาท4,000ชุดหนึ่งนะ หัวหนึ่งก็พันพันต้นๆอันนี้หัวหนึ่งพันกว่าบาทแล้วมือสองหายากด้วยเบิกใหม่ก็เบิกไม่ได้ผมลองเช็คดูแล้วนะผมก็เลยคิดว่าเออเราหาคอยอะไรที่มันราคาถูกลงแล้วประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือดีกว่ามาใช้ดูบ้างผมก็เลยลองไปดูไอ้พวกเครื่องบล็อกเครื่องดีเครื่องบี หรือแม้แต่ 2J เนี่ยมันก็แปลงมาใช้คอยมันก็ใช้คอย K20 กันผมก็เลยลองมาศึกษาดูว่าเฮ้ยแล้วเอาว่าไอ้ 2ZZ เราเนี่ยมันมาใช้คอย K20 เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างสุดท้ายแล้วก็ออกมาเป็นกล่องใบเล็กๆใบหนึ่งเอาไว้แปลงสัญญาณจากคอย4สายของ 2ZZ ให้มันมาเป็น3สายเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีปลั๊กแปลงเนาะปลั๊กแปลงฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นเอาไว้รับกับปลั๊กคอยจุดระเบิดเดิมของฝั่งรถเราอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเสียบเข้าคอย K20 และทีนี้เนี่ยจุดพีคเลยของปัญหาเรื่องนี้ก็คือว่าคอย K20 อ่ะมันเสียบไปเบ้าของ 2ZZ เลยเนี่ยมันเสียบไม่ได้เราก็เลยต้องตัดหูยึดของไอ้คอย K20 นี้ทิ้งแล้วก็สร้างเพจใหม่กดลงไปต้องไม่แน่นเกินแล้วก็ต้องให้มันอยู่ด้วย แล้วก็เลยคิดแล้วก็ทำเพจทำบูธขึ้นมาทำอะไรพวกนี้ครับโอเคแล้วก็ทำเตรียมไว้ลองๆเล่นๆกันเริ่มหลายคันแล้วครับครับ
เขาเป็นการ modify นะ คือเอาคอย K20 มา modify ใช้กับเครื่อง
ครับ
2ZZ
เป็นการดีที่พี่เขาหามาให้แล้วผมก็เป็นหนูทดลองคนแรกๆไม่ต้องห่วงครับ
ใช้แล้วใช่ไหมเอาถามความรู้สึกผู้ใช้หน่อย หลังจากโมคอย K20 ไปแล้วเป็นไงบ้าง
ใช้ ใช้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใช้แบบยาวๆแต่แค่จังหวะแรกที่ใส่เข้าไปอะไรเงี้ยด้วยความที่ผมคิดเอาเองนะว่าคอยที่มีอยู่มันอาจจะไม่ได้100%ขนาดนั้นอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมคือมันก็มีความรู้สึกขับที่เปลี่ยนไปเสียงรถที่ดูแน่นๆขึ้นพูดให้เข้าใจง่ายเลยคือมันก็คือพุ่งขึ้นแหละ
เบาเท้าขึ้นเร่ง
มันจากแบบ
Okay.
เบาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าพูดแบบทั่วไปเข้าใจง่ายก็เบาเท้าขึ้นรอบก็มาเร็วขึ้น
ถ้าเกิดมีอัปเดตเรื่องที่มันเป็นตัวเลขที่มันโชว์บน dyno ได้นะก็ช่วยอัปเดตเข้ามาด้วยเพราะว่าบางคนเขาสนใจแบบว่าทางวิทยาศาสตร์มากกว่าว่าเฮ้ยโอ้เปลี่ยนคอยไปแล้ว torque มันจะเห็นไหมหรือว่าม้ามันจะเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะได้เป็นตัวพูฟเราอีกทีหนึ่งก็
ครับ
ตื่นเต้น
ผมเท่าที่ผมฟังแล้วแหละก็คือเป็นคนใช้ 2ZZ ทั้งหมดทีนี้ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้ 2ZZ ยังน่าเล่นอยู่ไหมคุณเต๋าคุณตอบกันครับ 2ZZ ยังน่าเล่นอยู่ไหมครับ
คือความเห็นผมนะมันก็ยังเป็นเครื่องที่โอเคอยู่นะในชั่วโมงนี้เทียบกับแบบอย่างรถในตลาดที่ออกมาแล้วคนนิยมเล่นกันเยอะๆ performance ดีๆพวก FC FK City Turbo อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเทียบกับแบบรถเขาอะเดิมๆเราของเรามันก็วิ่งนะต้องเน้นว่าของเขาเดิมๆนะแต่ว่าถ้าแบบทำเยอะก็ต้องมาว่ากันว่าทำอะไรขนาดไหนแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ามันเป็น manual 6 speed ขับสนุกมีช่วง shoot ช่วงอะไรที่มันเป็น character ของมันนะผมว่ามันก็เหมือนเป็น K ของฝั่ง Toyota นะผมมองอย่างนั้นซึ่งอย่าง
Okay.
Honda ของ K มันก็เป็นตำนานนะ
ชัดเจนนะครับว่ายังน่าเล่นอยู่
เออมันก็
คุณทิวครับคุณทิว
ถือว่าเป็นตำนานอะแต่ผมมองอย่างนี้ผมมองอย่างนี้
แล้วทิวว่าไงยังน่าเล่นอยู่ไหมหรือว่ามีเครื่องอะไรโดนใจคุณมากกว่านี้ไหมตอนนี้
เราสาย Toyota ครับก็4เมตร200ม้าตัวสุดท้ายแล้วครับ 2ZZ เนี่ยก็ถือว่ายังน่าเล่นอยู่แน่นอนครับ
ของน้องนันนะผมตอบให้เลยนะว่าน้องนันเขายังเล่นอยู่แน่นอนเพราะว่าเขาซื้อเครื่องมาประมาณ4ตัวแล้วเขาก็คงต้องเอาของที่มียังใช้ต่อไปนะ
ไม่ถึงไม่ถึงแต่ที่มันน่าเล่นอ่ะผมว่ามันเป็นเพราะเครื่องมันยังไม่ได้ดูเก่ามากนะแล้วก็มันมี
โอเค
character ของมันเองตัว L ที่เหมือน VTEC ของ Honda ถ้าไปเทียบกับเครื่องใหม่ๆของ Toyota อย่างเงี้ยมันไม่มีนะอะไรที่มีแบบ
ไม่มีไม่มีแล้วใช่
อย่างเงี้ยอย่างเครื่องตัวใหม่ ยาริสตัวใหม่ GR มันก็เป็น3สูบแล้วก็ใส่เทอร์โบเข้าไปก็จบอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีแบบอันนี้มี L มีนู่นมีนี่มีอะไรผมว่ามันก็ยังน่าเล่นอยู่ดีถ้าเกิดคนสนใจตรงนี้นะแล้วก็รอบสูงด้วยรถเครื่องรอบสูงสมัยนี้ก็แทบไม่มีนะพี่ผมก็เลยว่ามันมีเสน่ห์ในตัวมันเองพูดงี้แล้วกัน
ผมว่าผู้ฟังนะครับคงอยากจะวาง 2ZZ และขนาด ผมเนี่ย ฟังดูนะไม่ได้ใช้นะครับฟังดูยังอยากวางเลยคือบทสรุปมันออกมาว่ามันต้องเป็น 2ZZ อะถ้าคุณจะซิ่งเนี่ยผมฟังดูแบบเคลิ้มตามมากเลยเดี๋ยวเอาโอทะเลไปใส่ 2ZZ ก่อนนะถ้ามีตังค์ก็ประมาณนี้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นพูดถึงเครื่อง
อืม
Toyota ที่น่าเล่นนะก็มี 2ZZ นะครับแล้วก็เนี่ยผู้ใช้ที่เราเชิญมาออกก็ยังยืนยันนะว่ายังเล่นได้อยู่แล้วก็ยังไม่มีเทคโนโลยีใหม่ของ Toyota ที่สามารถจะทดแทนได้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องทิวแล้วก็น้องนันทวัฒน์ด้วยนะครับก็สถานการณ์โควิดนะครับขอให้มันดีขึ้นได้ไวๆนะครับเราก็จะได้ไปรีวิวรถสวยๆให้ท่านได้ชมกันนะครับแล้วก็ด้วยเพื่อนๆเราเองพวกเราเองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทาง KG 2Z อะไรแบบนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเจาะลึกเครื่องไหนก็ลองคอมเมนต์มาผมอาจจะไปหาผู้รู้มาออกรายการให้นะครับคิดว่าช่วงนี้ยังจะต้องถ่ายรายการกันแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับว่าลุงมันจะสำนึกได้ผมจะพูดทุกคลิปว่าเมื่อไหร่ลุงมันจะสำนึกได้นะครับลุงข้างบ้านนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องทิวและน้องนันอีกรอบนึงครับบ๊ายบายเจอกันใครฝาก
อ่า ขอบคุณมากนะครับ
ใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด
พี่ทิว
Subscribe นะครับ น้องนันทำท่าสลังไฮโยให้ผู้ชมด้วยครับ
ยังไงไม่เห็นนี่
โอเคขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ดีครับ
ครับ